สวัสดีครับนักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่สามทุกคนครับ วันนี้เรามาเจอกันในรายวิชาของสุขศึกษาครับ เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้เป็นเรื่องของกิจกรรมออกกำลังกายครับ เดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาพร้อมกันเลยครับ การเคลื่อนไหวร่างกาย ขณะเคลื่อนที่ครับ หนึ่งครับเดินไขว้เท้าครับ ข้อที่หนึ่งก็คือยืนตรงนะครับมือเท้าเอว ภาพที่หนึ่งนะครับ ต่อไปดูภาพที่สองครับก้าวเท้าขวา ไขว้เท้าวางข้างหน้าเท้าซ้ายนะครับก็คือเท้าขวา ไขว้ข้ามไปอยู่หน้าเท้าซ้ายครับ ต่อไปดูภาพที่สามครับก้าวเท้าซ้ายนะครับไขว้เท้าขวาขวาวางข้างหน้าเท้าขวานะครับ นะครับ ต่อไปข้อที่สี่ก็คือ เดินไขว้เท้าไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือลักษณะของการเคลื่อนไหวร่างกายขณะเคลื่อนที่ครับ ต่อไปครับ ข้อที่สองครับเดินถอยหลังครับ ภาพที่หนึ่งก็คือยืนตรง มือเท้าเอว ในรูปภาพครับ ต่อไปภาพที่สองก็คือ ก้าวเท้าขวาไปข้างหลังครับ ภาพที่สาม ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหลังครับสลับกับเท้าขวา ต่อไป ภาพที่สี่ครับ เดินถอยหลังให้อยู่บนเส้นตรงนะครับหรือบนเส้นนะครับ ต่อไปข้อที่สามครับ วิ่งด้วยปลายเท้านะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ ภาพที่หนึ่งยืนเขย่งตัวด้วยเท้าทั้งสองข้าง นะครับ ต่อไปดูภาพที่สองก็คือ ดึงเท้าข้างหนึ่งมาเป็นเท้าหน้านะครับ ภาพที่สาม ลงสู่พื้นด้วยปลายเท้า ภาพที่สี่ก็คือวิ่งเช่นนี้โดยสลับเท้านำครับ ให้เรานึกภาพตามไปด้วยครับ ซึ่งจะมีรูปภาพอยู่นะครับ ต่อไปข้อที่สี่กระโจนครับ ภาพที่หนึ่งยืนย่อตัว ภาพที่สองกระโดดพุ่งตัวไปข้างหน้า ภาพที่สามครับ ให้อีกเท้าหนึ่งตาม นะครับ ต่อไปเป็น ใบงานครับข้อที่หนึ่ง การเคลื่อนไหวเดินไขว้เท้าทำอย่างไรครับ ให้นักเรียนตอบมาครับ ต่อไปข้อที่สองการเคลื่อนไหวกระโจนทำอย่างไรครับ ต่อไปข้อที่สาม การเคลื่อนไหวเดินถอยหลังทำอย่างไรครับ ตอบมาเช่นเดียวกันครับ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าครับ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจทำงานและดูแลสุขภาพด้วยครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ